ถ้าพี่ไปหาป๊าป๊าจะหนูนะ
<laughs> เต็มไปหมดเลย ฮัลโหล สวัสดีปีใหม่ ลาก่อนปี 68 สู่ปี 69 Together Resort เพชรบุรี แก่งกระจาน
แอบคัดจมูกเหมือนกันนะ
เออ วันนี้อากาศเย็น
ใครบอกว่า พาลูกหมีพ่อเที่ยว อุ้ย
ห้องใหญ่กว่าเดิมปะ
เท่าเดิมเลยแหละ
อ้าวเท่าเดิม เอ้ย
เท่ากันนั่นแหละ
คราวที่แล้วก็ห้องนี้เหรอ
เออก็ห้องแบบนี้แหละ
อ๋อ แต่ของห้อง
แต่มุมโน้น
แต่เออ เห็นสระน้ำ
เออ เอ้ย ได้
สองห้องเหมือนกัน เตียงใหญ่เตียงหนึ่ง เตียงเล็กเตียงหนึ่ง อ้าว เอ๊ะ ไม่เหมือนจี อีกห้องนึงตู้เสื้อผ้ามันอยู่ ฝั่งนี้
ก็แค่สับฝั่งกันเฉย
นี่ไง มีที่แขวนเสื้อผ้าให้ มีตู้ข้างบนแล้วจะขึ้นไปยังไง มีกาน้ำร้อนกับขวดน้ำให้ ตู้เย็นอยู่ไหนอ่ะ อยู่ตรงนี้ปะ
ๆน่าจะแถวๆนี่น่าจะอยู่แถวนี้นี่
อ้าว ตู้เย็น
อืม
อย่างนี้มา อ๋อ ใช้ปิดเปิดด้วยอันนี้
ใช่
ปิดเปิดห้องด้วยเออ
แต่ก่อนใช้เป็นการ์ดไงแต่ตอนนี้ใช้เป็น ไอ้ตัวนี้แล้ว
เข้าสระน้ำกันนี้ใช่ปะ
ใช่
อาหารเช้าก็อันนี้
อาหารเช้าก็อันนี้
อาหารเย็นก็อันนี้
ก็อันนี้จะติดไปด้วยแค่นั้นแหละอาหารเย็นก็อันนี้เหมือนกัน
อ๋อนี่ อาหารเย็นก็อันนี้
ก็ใช้เอาไปทั้งหมดอะ
อ๋อ เล่นเกมได้หนึ่งครั้ง
ใช่
อ๋อ ตุ๊กตาเมื่อกี้แน่เลยเห็นเขาขนอยู่ มีตู้เต็มเลย โทรทัศน์ใหญ่เชียว อันนี้ดูอะไรได้บ้างคราวที่แล้วเราดูอะไรได้บ้างนะ
เดี๋ยวช่วยแต่ของคนอื่นเข้าไว้
ไดร์เป่าผม นี่ ห้องน้ำ มีทิชชู่ให้ ยังไม่ได้แกะ เฮ้ย คราวที่แล้วมีป่ะยางรัดผม มียางรัดผม มีสำลี มีแปรงสีฟัน มีกระจก นี่ห้องละเท่าไหร่นะ อันนี้
7,000
อุ้ยห้องละ7,000อันนี้ครีมอาบน้ำยาสระผมครีมนวด คราวที่แล้วเรามาแล้ว ปีหรือ2ปีที่แล้ว ปีหรือ2ปีที่แล้วนะ
2 ปีที่แล้ว
ปีที่แล้ว
2 ปีที่แล้ว
2 ปีที่แล้ว ก็ จำไม่ได้แล้วอ่ะ แต่คราวที่แล้วจำได้ว่าห้องเห็นสระน้ำ คราวนี้อยู่อีกฝั่งหนึ่งฝั่งด้านหลัง เห็นภูเขา จองไว้2ห้องคืนละ7,000คืนละ7,000ใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวมันจะมีงานปีใหม่ โอ้ย นี่อันนี้คือโอ้ มีที่ตากเสื้อผ้าให้ เอ้ยระเบียงกว้างดี มีที่ตากเสื้อผ้าให้ นี่ไงอย่างที่บอก คราวที่แล้วเป็นด้านหน้าเห็นสระน้ำ คราวนี้เป็นด้านหลัง ที่เราจองไว้ ไม่ใช่ที่เราจองไว้ น้องสาวสามีจองไว้เป็นมีงานเลี้ยงปีใหม่ เดี๋ยวไปดูกัน เอ๊ะ 7,000นี่รวมอาหารเย็นป่ะ หรือว่าซื้อเพิ่ม
รวมแล้ว
อ๋อ 7,000
มันเป็นช่วงเทศกาล
7,000นี่คือรวมค่าห้อง รวมค่าอาหารเย็น ค่าอาหารเช้า
อืม
เล่นสวนน้ำ ใช่ป่ะ
อืมใช่
โอเค
มัน 7,000 กว่าบาทแหละแต่ว่า
เดี๋ยวไปดู 7,000 กว่าบาท
แต่ว่ามันเป็นช่วงเทศกาลไงที่ว่าเขาจัดงานด้วย
เดี๋ยวไปดูกัน งานเริ่ม6โมง เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง ตอนนี้ขอตัวพักผ่อนก่อน
โต๊ะนั่งนะคะ
โต๊ะนั่งนี่เราเลือกเองหรือว่าเป็นตาม
อะไร
เดี๋ยวน้องพาไปค่ะลูกค้าทั้งหมด4ท่านนะคะ
อ๋อน้องพาไป ค่ะ
4ท่านเดี๋ยวให้น้องพาไปได้เลยนะคะ
จิงกะเบล
ฮัลโหล
วันนี้วันที่ 31 ธันวานะจ๊ะ
เออ
ปีใหม่ เรามาส่งท้ายปี
ไปแก่แล้วเออ
Together Resort Kaengkrachan เพชรบุรี มีน้ำ อันนี้เราเริ่มจากน้ำแล้วผลไม้
มีซูชิด้วยแต่ซูชิหนูไม่เหลือ
อันนี้สลัด เดี๋ยวเติมได้เขามีของเติมตลอด นี่อันนี้อาหารญี่ปุ่น
ข้าวสวย
นี่ข้าวสวยของคนไทย อันนี้อะไรอ่ะ ลาบเหรอ หรืออะไร กระเทียมเหรอ อันนี้อะไรอะคะ
หมูบุงกิ
อ๋อ เผ็ดปะคะ โอเค นี่อันนี้ปลานึ่ง
ปลาดอลลี่แม่
อันนี้พวกผัดผงกะหรี่แน่นอน อันนี้ก็เพาะปลา ไข่ เนี่ยไข่หนูกินได้ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเผ็ดหรือเปล่าไก่ โอ้โห สามชั้นมันๆ
มีซุปด้วย
มีไก่ด้วย มีซุปใสๆกับซุปข้นๆ
เราเดินทางนี้ได้
นี่ อันนี้ไก่ทอดกับหมูยอทอด
เดี๋ยวหนูไปตักแล้วนะหนูไม่ไหว
ขนมจีน เจ้าตัวเล็กรีบไปตักและหิวกลิ่นอาหารมันเย้ายวนเหลือเกิน ผักแมว ข้าวผัด ข้าวขาว ได้ยังจ๊ะ คุ้นๆ
คือปลากระพงครับ
นี่ อันนี้แพนเค้ก
เอาดิบใส่น้ำแล้วก็
แล้วดิบหมดเลย
นี่
เมื่อกี้นะโอ้ดิบนี้ขยับเลยงั้นนะเปิดดิ กดลง
อันนี้ว่างๆเขากำลังจะเติม
อ๋อนี่แหละ ตั้งนู่นล่ะหรือว่าตั้งตรงนี้ตรงนั้นก็ได้
เนี่ย เขากำลังจะเติม อันนี้มันอบ
ได้ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อเหมือนกัน
ไม่ได้ต้องไปเอาดิบ
เฮ้ย
มาลองเดี๋ยว
นี่อะไรที่ไหนนะ
เดี๋ยวเราจะมี บ้านลมนะครับใครที่อยากจะเก็บภาพบรรยากาศ
อันนี้มีอะไรบ้างคะ
อันนี้จะมีเป็นปลากระพงห่มผ้าค่ะ ข้างในจะเป็นเนื้อปลากระพงค่ะ แล้วก็จะมีผักขมอบชีสค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแม็กชีสค่ะอารมณ์คล้ายๆกับลาซานญ่า
อ๋อ ลาซานญ่าเนื้อหรือไก่หรือหมูคะ
มันจะเป็นแค่ตัว ชีสกับเส้นเพนนี่อย่างเดียวค่ะกับซอสมะเขือเทศ
ชีส ซอส อ๋อ ขอบคุณค่ะ ส้มตำ <laughs> ยาวๆไปซุ้มก๋วยเตี๋ยว อ๋ออาหารเขาเห็นบอกว่าเสิร์ฟถึง3กี่โมงก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวไปถามก่อน อันนี้พวกอาหารทะเล <laughs> ซุ้มสปาเกตตี้ไอ้เจ้าตัวเล็กไม่เห็น เดี๋ยวบอกดีกว่า ชีสเต็มเต็ม เดี๋ยวขอรีบๆถ่ายนะโอ้ยหิวแล้วไอติม พี่ น้ำพุช็อกโกแลต ไอ้เจ้าตัวเล็กก็ไม่รู้ อยากกินนี่ซุ้มของหวาน นี่มีทั้งขนมไทยและขนมอบเนี่ยแพนเค้กเมื่อกี้ อ๋ออันนี้ น้ำสมุนไพรแหละ มีข้าวโพดด้วย ไปตักดีกว่า นี่ไปตักมา เอากระเพาะปลามา นี่ก็กระเพาะปลา อันนี้น้ำพุช็อกโกแลต อันนี้อะไร อะซุปเปล่า
มิโซะ
อาหารญี่ปุ่น คุณสามีอิ่มไปแล้ว เจ้าตัวโตไปเอาเพิ่ม
จริงๆหนูกินก่อนพ่อเอ็นนะกินหมดก่อนพ่อเอ็นด้วย
ตอนนี้เรากินเสร็จแล้ว มาเล่นกิจกรรมด้านหลังแล้ว ตอนนี้มีบอลลูนเขาให้เราถ่ายรูปกับบอลลูนได้ ตอนนี้เจ้าตัวโตรอเขา พร้อมกัน เขาจะให้เราถือบอลลูนเอง นี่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  นี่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  ปั๊บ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  นี่ หนึ่งห้องพักจะได้หนึ่งคูปองเล่นเกมฟรีใช่ไหม ถ้าจะเล่นอย่างอื่นก็ต้องเสียเพิ่ม มี เกมที่เราคุ้นกันปาลูกโป่งป๊อกหนึ่ง แล้วก็ อันนั้นเป็น ยิงปืน เฮ้ยหิมะมาแล้ว หิมะมาแล้ว เขาจะมีปล่อยอันนี้ให้เราด้วย กรี๊ดทำไม ทำไมต้องกรี๊ด แล้วก็มีบ้าน ลูกบอลตรงนั้น แล้วก็มีนี่ ระบายสี หนึ่งห้องหนึ่งใบ นี่กรอบรูป100ระบายสีตุ๊กตา50 บาท อ๋อ อันนี้100 บาท อันนี้50 บาท โอ้ ตอนนี้ถึงตาเจ้าตัวเล็กบ้าง จะทำการปา ลูกโป่ง ของรางวัลก็คือ ตุ๊กตาพวกนั้น ดอกแรกก็เอาซะแล้ว ดอกที่สองตามไป ดอกที่สามได้อยู่ ดอกที่สี่ น่าจะไม่ผ่าน
เล่นอีกรอบ
ดอกที่ห้าเอาแล้ว
แค่สองลูก
สองลูกไม่ผ่านนะจ๊ะ
อีกรอบ
จริงๆเรายิงไม่ได้หรอกแต่เขาแถมให้
ลูกสุดท้าย
ลูกสุดท้ายเขาก็เลยให้เราเข้ามาเลือกตุ๊กตาได้
เราลูกสุดท้ายได้ด้วยนะ
โอเค
เอานะ
เอาอันไหนแล้วแต่หนูเลยลูก
ไหนดีอ่ะ
เออ
อันนี้ละกันมีไหมนี่แหละ หนูจะเอาสีเขียว
เอาดิ
สีเขียวมิ้นท์เอาไหน
แล้วแต่เร็วคนอื่นก็ได้เลือก คืนเขาดีๆ เก็บให้เรียบร้อย เก็บให้เรียบร้อย
โอ้ยเป็นครั้งที่สองนะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
สวัสดีตอนเช้า ตอนนี้มาอยู่ที่ห้องอาหาร เขาไม่ใช่ที่เดิมแล้วนะ เขาย้ายมาที่ใหม่ นี่เราใช้เหมือนเดิม สายข้อมือ เพื่อจะกินข้าวเช้ากัน วันนี้จัดเต็ม ผลไม้ สลัด
เดินลงไปให้สุดกระจกเลย สุดกระจกตาหมิงนั่นน่ะ ที่พี่เสื้อดำมายืนอยู่
โอ้ คุกกี้ ขนมอบ กาแฟ อ๋อ อาหารธัญพืชทั้งหลาย นม น้ำส้ม น้ำเปล่า ขนมปังปิ้ง เดี๋ยวไปดูตรงนั้นกัน อันนี้เป็นส่วนที่เป็นพวกไข่ พวกอาหารในนั่นน่ะ ไข่ดาวเบคอน ไข่ดาวบด อันนี้คือนี่ไง ไส้กรอกแฮม นี่ และนี่ข้าวต้มกับแกงจืด ข้าวต้มหมูกับแกงจืดน้ำ นี่ แกงจืดน้ำ ไส้กรอก คนวันนี้มาเยอะอ่ะ เนี่ยอาหารยังไม่เติมเลย อันนี้กะหล่ำปลี อันนี้อะไรอ่ะ น่าจะ มักกะโรนีเหรอ นี่ข้าวเปล่า ข้าวผัด พริกน้ำปลา อันนี้อะไรอ่ะ ไม่มีชื่อบอก น่าจะเป็นหมูหรืออะไรสักอย่าง เดี๋ยวไปดูตรงส่วนอื่นต่อ อาหารเช้าคุณหนู ข้าวต้มหมูหมดไปแล้ว ตอนนี้มาเป็น ของหวานเนาะ มีนมด้วยนะ เมื่อกี้เห็นอยู่ มีนม มีน้ำส้มใช่ไหม
ปกติไม่ได้ใส่อยู่แล้ว
คุณพ่อหนู หมดไปแล้วกับมักกะโรนีมั้ง กับข้าวผัดด้วย อันนี้ของเจ้าโตโต เมื่อกี้พี่ปายเขากินข้าวต้มหรือพ่อเอสกินข้าวต้ม
พี่ปาย
พี่ปายกินข้าวต้มหมูไปแล้ว อันนี้ของเรา อันนี้ข้าวต้ม อันนี้เป็นแกงจืดไข่น้ำ ผัดกะหล่ำยังไม่มา อันนี้ขนมปังปิ้ง
มาแยกกันไปหมดแล้วอ่ะ
มีสี่สีสี่แบบ อันนี้ น่าจะสตรอเบอรี่สับปะรด อีกสองอย่างไม่รู้ ไม่มั่นใจ อันนี้ไข่ นี่ วันนี้มีแตงโม แก้วมังกร แล้วก็พวกผักสลัด เดี๋ยวจะลองอันนี้นี่ กินข้าวเช้ากัน เออ ไข่เจียวน้ำดี มีก๋วยเตี๋ยวด้วยนะ แต่คนต่อแถวเยอะมาก อันนี้เป็นส่วน บันเทิงเริงรมย์ที่จากสวนน้ำ
ตอนนี้เป็นเวลา
อันนี้ <laughs> เราเพิ่งกินข้าวเช้าเสร็จ นี่ อันนี้เป็นห้อง น่าจะเป็นห้องคาราโอเกะ เห็นมี
มีสองห้องละ
รูป ไมโครโฟน มี2ห้อง อันนี้อยู่ส่วนตรงกลางระหว่างที่พักกับสวนน้ำ อันนี้เป็นห้องสนุกเกอร์ ถ้าสนใจไม่แน่ใจว่าเขาเปิดใช้หรือยัง
มีห้องกินผัก
ต้องลองไปสอบถามดู อ๋อใช่ แต่ห้องเด็กอะเปิดแล้วเนี่ย มีห้องเด็กด้วย
เปิดตั้งแต่ 8 โมงด้วย
เปิดตั้งแต่8โมง
ไปเถอะ
ไปดูสวนน้ำกัน นี่
ต้องสแกนนะ
เขาไม่มีเจ้าหน้าที่เพราะเราต้องใช้นี่ ใส่ข้อมือ แต่ถ้าเป็นคนที่ไม่ได้พักที่นี่ก็เข้ามาเล่นได้เนาะ นี่มีห้องน้ำ
ครั้งที่แล้วเรากินข้าวกันตรงนี้
ใช่ครั้งที่แล้วเรากินข้าวตรงนี้ เมื่อเช้าเราก็เลยงงเลยว่าทำไมไม่มี อ๋อเขาย้ายไปอยู่ตรงนู้นเพราะว่าคนเยอะ อย่างว่าวันนี้สิ้นปีคนมาพักเยอะไง เออ
สวัสดีปีใหม่ค่ะวันนี้ปี69
อันนี้เพิ่งตอนเช้าคนเลยเพิ่งมาเล่น อากาศเย็นไง เมื่อเช้าเลยไม่มีคนมาเล่นน้ำ ตรงนี้เป็นศูนย์อาหาร
คนไปออกันอยู่ที่ร้านอาหารเอ้ยไม่ใช่ร้านอาหารศูนย์อาหารตอนเช้า
เราเคยถ่ายแล้วพวกสวนน้ำเนี่ยแหละก็จะมี
อันนี้เป็นคลื่น
ที่เป็นทะเล และนั่นก็สระวน อันนั้นก็นั่นไง
จะไปแจกน้ำก่อน
สไลเดอร์
ตอนนี้แดดเริ่มมาแล้วไงมันก็เลยไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่
จริงๆ เขามีของส่วนเด็กด้วยเนาะอยู่ข้างใน น้ำเย็นไหมอันก็จะเย็นเพราะเมื่อวานอากาศเย็น เมื่อวานไม่ได้ถ่ายพลุให้ดูนะ เพราะไม่ได้ดูพลุ
ก็
ขึ้นไปข้างบนก่อน
เย็นอยู่
เมื่อวานหนูดูพลุอ่ะ ดูเขาแสดงดอกไม้ไฟสวยไหม
สวย
นี่
ไอ้ หนูสำหรับ
สวนเด็กอยู่ตรงนู้นใช่ไหมสระน้ำเด็ก นั่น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 
อันนี้อัปเดตนะมาอัปเดต
<laughs> ไปละ
น้ำมันก็เย็นอยู่ไม่ใช่แม่ลงไปแต่อีก
น้ำเย็น ไปละค่ะ
ถ้าหนูลงไปหนูคงตัวสั่นแน่เลยเพราะฉะนั้นจะไม่เล่นดีกว่า
สวัสดีปี 69 ลาก่อนปี 68 Together Resort Kaengkrachan เพชรบุรี งานส่งท้าย ปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ขอบคุณที่กดติดตาม ขอบคุณที่กดรับชม บาย